สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นนักซ่าเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกมน่าเล่นมากๆอีกหนึ่งเกมนะครับ เกมนี้ชื่อว่า King of Legend นะครับ เป็นเกมมือถือแนว FPS นะครับ ที่จะผสมผสานเข้ากับแนว MOBA นะฮะที่ต้องบอกว่าตัวเกมนี้เนี่ยนะครับ จะเหมือน Overwatch เลยทีเดียวเชียวแหละนะครับ เพราะว่าทั้งแนวเกมแล้วก็กราฟิกหรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ออกแบบมาเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะฮะ เรียกว่า ใครที่ชอบ Overwatch อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยนะครับณตอนนี้เนี่ยเปิดให้ทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคมจนถึง 3 สิงหาคมนี้นะครับ เฉพาะคนที่ใช้ ในส่วนของ Android เท่านั้นนะครับ ในส่วนของ iOS เนี่ยจะไม่สามารถที่จะโหลดมาเล่นได้นะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเนี่ยลิงก์โหลดเดี๋ยวผมจะเอาไว้ให้โหลดใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันดีกว่านะครับนะตอนนี้ กดเล่นก็ไม่ยากครับง่ายๆครับ ไม่ต้องสมัครอะไรมากมายครับ เหมือนกับเป็นการกดทดลองเล่นอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ เอาล่ะอันนี้คืออะไรวะ ผมไม่แน่ใจนะฮะก็เลือกเอาไว้ก่อนครับ น่าจะเป็นรูปอวตารตัวเองหรือเปล่า คืออะไรวะ อันอื่นก็ได้อะ อันนี้ก็ได้ครับ รอครับ อ่ะ คือแบบน่าไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นชื่อซ้ำหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ ลอง กด เผื่อๆดูไว้นะครับ หรือไม่ก็ตั้งชื่อใหม่ก็ได้อะ55อ่ะโอเคนะครับ <laughs> คือแบบว่า มันซ้ำอ่ะนะชื่อมันซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มั่วๆไปฮะไม่ต้องไปสนใจอะไรมากครับ จริงๆผมก็เคยแนะนำไว้แล้วล่ะนะครับ แต่ว่าครั้งนี้มันมาเปิดทดสอบให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำอีกสักทีหนึ่งนะครับเผื่อใครไม่ทันนะครับ รอบก่อน
手萨拉，这是你在王者军团执行的第一个任务，
มาโอเคจัดไป
请务必小心。
ตามเธอไปครับ
这里出发，前往战斗星际。
ตามเธอไปตามเธอไป
我将为你打开哨所的大门，
เธอพาเราไปไหนเราก็จะไปตามเธอ
请做好战斗准备。趁现在没人，我们潜入进去，快点跟上我。
โอเคเดินทางสิ โอเคเลื่อนไปเลยครับ โอเคยังไง ทางไหนต่อโอ้
他是从哪里冒出来的？
ยิงยิง นี่
怎么没完没了？
ยิงให้หมดครับ เอายังไม่ตายอีกเหรอโอเคเรียบร้อย
熟练使用英雄技能，可以在实战中更快速的击败敌人哦。
ก็เป็นการแนะนำต่างๆครับอันนี้ ถอยไปเลื่อนดูโอเค
继续前进。
เลื่อนตามสาวสวยคนนี้ไปครับ ฮึบ
使用技能狠狠敲打这些坏蛋。
นี่ใช้ไอ้นี่ได้ด้วยครับเป็นแบบว่า
敌人越来越多了，击败他们，
หุ่นยนต์อีกหนึ่งตัวนะครับที่อยู่ข้างหลังเรานะครับประมาณนั้น
祭出大招了。
ระเบิดนี่ นี่แน่โอ้โหไม่ตายไม่ตายใช่ไหมนี่
前进，前进！
เรียบร้อยไปกันต่อ อันนี้เป็นการเริ่มต้นนะครับ มันก็จะค่อยๆสอนเราทีละนิดทีละนิดนะฮะ
真正实力了，集中注意力，
อันนี้มันยิงให้เองเลยนี่หว่า
消灭他们！
เย่เล็งให้เองโดยอัตโนมัติด้วยครับ
这是大家伙，
ค่อยสบายขึ้นหน่อยฮะ เฮ้ย โยนระเบิด
我伤害到你。
นี่แน่ ไม่แน่ใจว่าเป็นระเบิดหรืออะไรนะ <laughs> นี่เรียบร้อย
哨所据点就在前面，
ไปกันต่อ
跟随目标指示器就可以找到它。目标指示器指明了当前目标所在方位。
พูดอะไรก็ไม่รู้ฮะ แต่เราจะมาเสพในส่วนของระบบตัวเกมกันนะครับภาษาเราไม่สนใจฮะ
据点就在前面，快点过去占领它。
<laughs> ยังไงสาวน้อย
手机屏幕正上方，敌人正在与我们争夺据点，
อะไรอ่ะ โอ
快点击败他们，夺回控制权。
้ นี่แน่ เอาไปกิน
当进度达到100%时，我们将占领星际哨所，取得最终胜利。并肩作战。
ยังไง ยังไงจ๊ะ โอเค เรียบร้อยครับผม เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการสอนในส่วนของตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ข้างในตัวเกมกันจริงๆจังๆแล้วนะครับนะตอนนี้ อันนี้ผมจะมาแนะนำแบบคร่าวๆนะครับ สั้นๆง่ายๆนะฮะ
谁是第310？
<laughs> โอเค วู้ฮู้ เลเวล2แล้ว นี่ไงครับ ตัวละครที่เราเล่นไปเมื่อกี้ฮะ คือตัวนี้นะครับผม โอเค รับเงินและของรางวัลไปครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ไหนกันต่อวะ อันนี้เข้าแล้วนี่หว่า อันนี้ใช่ไหมต่อไป อ่ะ มา ไม่แน่ใจว่ายังอยู่ในส่วนของระบบการสอนอยู่หรือเปล่านะ นึกว่ามันจะเข้าไปเล่นเลยจริงๆ ยังคงสอนอยู่เลยครับ
我们又护送方需要在限定时间内将根据目标指示器可找到护送目标哟。
โอเค ต่อไป มา ตอนแรกก็นึกว่าจะได้เข้าไปเล่นแล้วฮะ โอเค มาครับ ประตูเปิดเรียบร้อย อ๋อ
得抓紧时间激活护送目标，
มันเหมือนมันแนะนำโหมดแต่ละโหมดอะเนาะประมาณนั้นครับ
快点跟上我！激活将护送目标护送至目标点。
ไปทางไหนวะ รอไอ้เนี่ย ใช่เลยเนี่ย
不好，护送目标被拦截，将会停止移动，
<laughs> เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โหมันมาเพียบเลย
快点消灭他们！
นี่แน่ เราต้องป้องกันไว้ อยู่ที่ไหน ยิง นี่แน่ เรียบร้อย
继续前进。
เราต้องป้องกันรถคันนี้
在限定时间内，将护送目标护送至敌方据点，即可获得本。
เหยียบ เรียบร้อย โอ้ย อันนี้ แบตจะหมด แบตจะหมด ไม่เป็นไรครับ เล่นไปก่อน ลุย โอเค ได้ของรางวัลมาเรียบร้อยครับ ต่อไปครับ สุดท้ายแล้ว ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่สนามรบจริงๆ มา
熟悉的地方，抢夺到旗帜后，
ทำอะไรต่อจ้าสาวน้อยพาไปด้วย
将其从刷旗点运送到己方守旗点，并守护旗帜直至游戏结束。
มันยังพูดไม่จบครับ โอเคมันพูดจบแล้วนะตอนนี้
根据目标指示器找到刷旗点，
ไปเลย
准备装罗。
วิ่งตามวิ่งตาม ฟึบปึ๊บ
旗帜一段时间后将刷新，刷新后便可夺旗。
อะไรยังไง
旗帜已刷新，快去夺旗！
โอเคเข้ามาตรงนี้ เก็บธงครับผม
敌人的攻击将会打断夺旗，快点消灭他们！
โอ้โห นี่แน่นี่แน่ จะมาทำอะไรเรา เรียบร้อย เก็บเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับ
此处显示你已，此处显示运送旗，我们需要在限定时间内
เย้ มันจะสอนก่อนนะครับ เผื่อใครแบบว่าไม่เคยเล่นอะไรประมาณนี้นะฮะ
将旗帜送入己方守旗点。
ก็กลับครับ โอเค เข้ามาที่ตรงนี้ครับ
胜利就在眼前，珍惜守护旗帜的合作，直到游戏时间结束。
นี่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เห็นไหม ขโมยธงอ่ะ <laughs> เย่ได้ของรางวัลมาเรียบร้อยแล้วครับ
战斗还
ทีนี้ก็น่าจะเข้ามาสู่หน้าแบบเล่นจริงๆแล้วล่ะนะครับ
地方。
แต่ว่าแรกๆก็น่าจะเล่นกับคอมหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องรอดู เห็นไหม คิดว่าน่าจะใช่หรือเปล่า เอ้ย เราเลือกตัวละครตัวไหนอะ สุ่มเหรอ ตัวนี้เลยนี่ ผมเล่นตัวนี้แหละ โอเคสุดแล้ว เข้าไปเลยครับ รอเวลา เล่นกับคนจริงๆหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เรียบร้อยครับ น้อยถอยหลังอยู่ พร้อมที่จะเข้าไปต่อสู้กันแล้ว นี่ อุ้ย ลายบราวฟาร์มมา โอเค ตอนนี้ก็แต่ละคนก็เปอร์เซ็นต์ครบแล้วนะ ไม่แน่ใจว่า โอ้โห ปิงยังโหดครับ <laughs> นี่ต้องเวลาเล่นต้องบอกว่าถ้าใครอยากจะเล่นแบบมันๆจริงๆเนี่ยนะครับ ต้องใช้ VPN นะฮะ ไม่งั้นนี่จะแบบเจอปิงโหดๆแบบผมนี่แหละ แต่มันก็พอเล่นได้ครับ ตุนยอยอยู่นั่น อยู่นั่น อยู่นั่น ผมอยู่ข้างบนนี่แหละดีแล้ว นี่เล็ง มันเล็งง่ายครับ ตัวเกมนะ อยู่ข้างบนดีกว่า นี่แน่ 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 อันนี้ไม่แน่ใจว่าเล่นกับคนจริงเปล่า แต่ก็คือดูจะง่ายกว่านะครับ โอ้ยลงทำไมวะ อยู่ข้างบนน่ะดีแล้วเพื่อน ไม่เอาไม่เอาขึ้นมาดีกว่า อุ้ยนี่ไง นี่แน่ นี่แน่ ยิง เรียบร้อย เย่ มันอยู่ตรงนี้ นี่ ไปไหน ไปไหน อะ โห มันขึ้นมา โอ้ย มันขึ้นมาได้ไงวะ หอยหลอด โอ้โห โผล่หัวขึ้นมาอย่างนี้ได้ด้วย ชิบหาย โอ้โห มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ ลงไปข้างล่างดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไป ตามเพื่อนไหมฮะ รีบๆนะครับ ใครที่เห็นคลิปแล้วก็รีบๆโหลดไปเล่นนะฮะ เพราะว่ามันมีจำกัดนะครับ ในส่วนของโค้ดเบต้า จำกัดวันเล่นนะฮะ เรียบร้อย เย่ เราต้องบุกไป มันเล่นง่ายครับ เพราะว่ามันเล็งให้เลย อุ๊ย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  นี่แน่ เรียบร้อย โอ้ HP จะเบิร์ดแล้ว โอเค เพิ่มแล้ว ยิงครับยิง ยิงอีก เอาไปกิน เรียบร้อยไหม เย้ เสร็จสิ้น <laughs> การทดลองถือว่าเสร็จสิ้นครับ ปิงเยอะเยอะแฮะ แต่มันก็เล่นได้นะ มันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่า เอ้ย จะเล่นอะไรไม่ได้ อะไรเงี้ย กดออกไปครับ อุ้ย อันนี้ไม่ใช่แล้ว กดออกไงอ่ะ อันนี้เปล่า <laughs> โอเค ออกมาเรียบร้อยครับ เนื่องจากเป็นภาษาจีนครับ ก็ค่อนข้างที่จะมั่วนิดนึงอะ
打得不错，
เย้
是时候来扣检查任务，
นี่
领取丰厚奖励哦。
ทำอะไรต่อครับ รับของ รับของ โอ้โห ของเพียบเลยฮะ นี่ไง เลเวล 3 แล้วเรียบร้อย เย่ โอ้ มีของให้รับเยอะ อาจจะแหลกๆนิดนึง เรียบร้อยครับ
谁是第310个？
เฮ้ยยังรับไม่หมดเลย โอเค ได้เพชรมา20นะจ๊ะ อันนี้รับได้ไหมวะ อ๋อ ยัง สังเกตดูครับ อันนี้รับได้ โอเค ยังไม่หมดอีก กล่องอันนี้ เปิด โอเค เรียบร้อย แล้วก็ มาดูที่ตรงนี้สิ แนะนำอะไรอีกอะ
在这里可以与好朋友组队哦。
ไปครับ มันแนะนำอะไรเราต้องเข้าไปดูตามมันฮะ ไม่งั้นเราจะงง อันนี้น่าจะเป็นการขายครับ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมัน นี่ไง มีให้ซื้อด้วยนะครับ ก็นะตอนนี้เงินเรายังมีแค่นี้ครับ ไว้เก็บเงินซื้อฮีโร่พวกนี้ ซึ่งก็ มันก็ไม่ได้แพงมากอะนะครับ เงินก็ไม่น่าจะได้ยากมากอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปลองโหมดอีกโหมดหนึ่งดู เหมือนเดิมครับ โหมดเดิมแหละนะฮะ เดี๋ยวไปลองใหม่ อีกสักรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คงยังไม่ได้แข่งกับคนจริงๆอะนะฮะ ก็ยังเล่นแบบธรรมดาอยู่ โอเค ไป ถ้าเล่นกับคนจริงๆผมไม่แน่ใจครับ อาจจะต้องใช้ VPN ในการเล่น มันถึงจะแบบ ไม่แหลกนะ ลองดู ลองดู โอ้ แม่งเลือกแล้วอะ
火焰
ไอตอนเล่นอะเราน่าจะเล่นกับคอมครับ
降临了，
แต่ว่าไอคนที่เล่นด้วยเนี่ย น่าจะเป็นคนจริงๆนะฮะที่อยู่ในทีมเรานะ
火焰降临了。
อันนี้ผมเดาทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะ เล่นตัวนี้แล้วกันครับ นับถอยหลังแล้ว ลุย นี่ <coughs> ทีมฝั่งเราจะอยู่ข้างบนนะครับ ส่วนฝั่งคู่ต่อสู้เนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะฮะ ตัวผมก็มี 55 อยู่นั่นแหละนะครับ สีเขียวอะชื่อสีเขียวนี่แหละนะครับ คือตัวผมเอง <laughs> โอเค ไปกันเลย ลุย ลุยเพื่อน เปิดสักทีสิวะ
3、2、1，占领敌方据点。
มา เป้าหมายอยู่ไกลครับ ประมาณ 40 เมตร ศัตรูอยู่ไหนวะโอ้อยู่นั่นนี่ไง เอาทำไมไม่ยิงยิงสิเพื่อนโอ้โหไฟ เราเข้ามาใกล้ๆครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ผมก็จะตายเหมือนกันนะเรียบร้อย ไม่เป็นไรเกิดไหม
有谁要借火吗？
มา ไอ้ตัวนี้ต้องเข้าไปใกล้ๆอ่ะ มาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยนี่ไง
加速。
นี่แน่ต้องเข้ามาใกล้ๆแบบนี้เผาไม่ให้วอดวายเสร็จไปไป ไปเผาให้หมด นี่ไงเผาเผา นี่เนี่ยเผาเผาโอ้โหอะไรวะ อ้าว เกิดอะไรขึ้นเสร็จแล้วเหรอ มาใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ครับ มันก็กลับมาให้มาเริ่มต้น หรือว่ามันจะเสร็จไปแล้วเมื่อกี้
还剩60秒。
ดูปิงเนี่ยครับ ปิงโคตรโหดอ่ะ นี่ไงมันอยู่นี่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่เผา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  เย่
加速模式启动。
ไม่ดีไม่ดีเผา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  นี่ไงเผา เผาเผา อยู่ไหนวะ <laughs> โอ้โหเพียบเลยตรงนี้ อยู่นู่นครับอยู่นู่น นี่แน่เผาให้มันหมดนี่ไง นี่ไง เผาเผาเผา ก็ค่อนข้างที่จะง่ายครับเพราะว่ามันเป็นคอมเนาะ นี่เผาให้หมด เผา โอ้ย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 เยอะจังบะ
启动。
เย้ เรียบร้อย <laughs>
胜利。
เสร็จสิ้นแล้วโว้ย Level up เป็นเลเวล4แล้วนะตอนนี้ แค่กดออกไป <coughs> ออกมาสู่หน้าจอหลักของเราครับ
夜幕降临。
อยากให้มันมีบ้างนะฮะเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับแต่คงโอ้โหไม่รู้จะต้องรออีกนานแค่ไหนนะถ้าเกิดจะมี เดี๋ยวผมก็จะเอาไว้ประมาณเท่านี้แหละนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับส่วนใครที่อยากจะโหลดเล่นก็เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ให้โหลดนะครับใต้คลิปนะครับเดี๋ยวโหลดผ่านโปรแกรม TapTap นะฮะยังไงเดี๋ยวเอาลิงก์ TapTap ไว้ให้ครับ โอเค เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้แหละนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสเล่นเกมนี้เดี๋ยวจะเล่นอีกนะครับ แล้วก็ถ้ามันเปิด Open เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม